สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ปักกับพี่ตามเนี่ยพาทุกคนไปงานสะพาน งานประจำปีจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งงานที่โคตรสนุกโคตรมันสาวๆโคตรเยอะ แถมยังได้ตุ๊กตาตัวใหญ่มาด้วย ในงานนี้ยังมีสาวๆโคโยตี้น่ารักมาก โอ้โห แล้วเราสองคนเนี่ยจะป่วนงานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันดูเลย โอ้โหดูนะโอ้โยกโยกโยก
สวัสดีครับผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับผมปั๊บ
ครับผม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผม
เฮ้ยของกูของมึงอะแปดแปดแปด
โอเคครับตอนนี้พวกเราสองคนครับอยู่กันที่งาน
สภาครับแล้วแควประจำปี
งาน นะฮะก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่รวมแบบสาวๆดีเด็ดแล้วก็
อ่า
เป็นแหล่งที่แบบคนหน้าตาดีเขาจะมารวมตัวกันตรงนี้ครับผมครับ
<laughs> ขนาดนั้นเชียว
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้คอนเทนต์ของเรา
อ่ะว่าไง
เราก็คือใครที่วันนี้
มาทักเราก่อนอ่า
ขอผมถ่ายรูปก่อนว่าจะเป็นไอ้ตามหรือจะเป็นผมเนี่ยผมจะทำการเขาเรียกว่าเอ่อพาไปเลี้ยงปกติมันจะมีปกติมันจะมีอันนี้ช่องอะไรวะไอ้สไปซ์อะไร
เลี้ยง เลี้ยงขนม ฮะ เออสไปโนนหนึ่ง
สไปซ์หนึ่งผมคือ
กูกับโค้กโนนหนึ่ง
เออโดนหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูว่าในงานวันนี้ฮะ ใครจะทักเราก่อนสองคนถ้าสมมติทักปุ๊บเขาสามารถแบบเลือกกินหรือว่าเลือกของที่เขาอยากได้ได้เลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูว่า
อันนี้เริ่มเริ่มเข้ามาในการแล้ว
เดี๋ยวดูว่าวันนี้ใครจะเป็นทักเอ้ยใครจะเป็นคนทักพวกเราก่อน
อ่า
อ่าโอเคครับ
เฮ้ยเล่นไม่ทันเลย
มีแล้วว่ะมีแล้วว่ะ
ฮะ
มีแล้วเมื่อกี้นี้ผมไม่เรียกเขามาละ
โอ้ ฮะ
เอาเนี่ย แต่กี้นี้มีมีคนทักเมื่อกี้อ่านพอดีเลยแต่ว่าเขาไม่กล้าเข้ามาครับ
เออ อ่าแต่ไม่กล้าเข้ามาเพราะเราเดินเร็ว
ใช่เดี๋ยวเรา
เรามาดูต่อเดินกันต่อไป
ใช่ครับเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆจน จนกว่าเราจะได้เจอคนที่ เฮ้ยตะกี้มีคนเรียก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนเรียกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียกแต่ไม่ทักครับผมไม่เป็นไรฮะ
โอ้ยกล้าไม่กล้า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยจนกว่าที่จะมีใครทักเราถ้าสมมติเขาจะได้
เรียกแล้วแล้ว จริงว่าไม่ไม่ได้เราต้องขอมาถ่ายรูปด้วย
เออแล้วพอขอเสร็จปุ๊บเราจะขอไลน์เขาเพื่อส่งรูป
<laughs> ก็ดีนะ ข้างหลังนะฮะตอนนี้ข้างหลังเราดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ไปยังวะ
งานสะพานมีแบบการควบคุมอย่างดี
อ่า
อ่านะได้รับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วฮะ
อ่า
ยังไม่มีใครที่เข้ามาทักพวกเราเฮ้ยแต่ว่ามันมีอยู่
ไม่มีเรา
มันมีแต่ว่าเขาเขิน
เออเราเขิน
แล้วบางคนเขาก็มากับดูต่อฮะว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมครับ
อ่าเฮ้ย โอ้คุณ เราไม่แกล้งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
สองดับที่หมายเลขเก้าเก้า
เก้า
หมายเลขยี่สิบสองกับศูนย์พี่บิงก็ยกมือขึ้นสูงนะพี่น้าหมายเลขยี่สิบ
เฮ้ย ไกลแล้วเว้ย มันต้องกี่ตัววะ สี่ตัววะ
มันต้องมันต้องมันต้องตัวตัวไหนเขาดิ
หมายเลขยี่สิบก็ไปต่อ
เฮ้ยตัวเดียวเนี่ย
ไปที่หมายเลขตัวเดียวดับเดียวหมายเลขสอง
เฮ้ยเฮ้ย
สองสอง หมายเลขสอง แล้วไหนคนเดียวเหรอแล้วนอนเอาละ
แถวล่าง
เอาแล้วสี่กี่คนคนเดียวตัวใหญ่นุ่มหล่อวิ่งเข้า แจกทุกรอบนะและทุกรออ่ะ
ได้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 
ยกไปทุกรอบ
ไอ้เหี้ย
รางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบอ่ะ หล่อๆเงี้ยเหรอมาแต่ตัวหัวใจครับกระบะครับ
เล่นเล่น โอเค เมื่อกี้ทุกคนครับผมอะ
เออไอ้เหี้ยได้เลย
ก็คือเราเล่นอยู่ทุกคนแล้ว
กูเข้ามาเล่นไอ้เหี้ยได้แล้ว
ก็คือแบบคนอื่นเขานั่งตั้งนานแล้วแต่ว่าผมอะแป๊บเดียวแล้วก็ได้เลย
เฮ้ยมีคนมองแล้ว
รางวัลใหญ่ครับแจกทุกรอบนะรางวัลใหญ่
เออทางโน้นทางโน้น ไอ้เหี้ยตุ๊กตากูวะ
ไปเถอะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงกันนะเราใหญ่
ไอ้ตุ๊กตา
นี่ฮะนี่ฮะนี่คือตุ๊กตาที่จะได้ครับผม
นะครับ ตุ๊กตาที่แขวนด้านในอ่ะหัวเราะ
ไอ้ตุ๊กตากูไม่เห็นได้เลยอะ
สู่การแข่งขันอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเขาเรียกว่ามืออาชีพใน
ไม่เดี๋ยวเราเล่นเสร็จก่อนค่อยเอาดิ
เอาเหรอ
เล่นเล่นเสร็จก่อน
การเล่นบิงโกกับเรา เก้า
เก้าตามเก้าเก้าไอ้ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
เก้าเก้าเก้า
สาวยกมือเดี๋ยวก่อน
ได้ยังมึงได้แล้วนี่
ยังยังเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ เราจะไม่โกงกัน
ไม่ได้แล้วยกมือ
เร็ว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 
โอ้โหติดใจแล้วนะรูปหล่อเนี่ยหมายเลขเก้านะ
สวยสวย
หมายเลข หมายเลขเก้าหมายเลขสี่หมายเลขสิบเอ็ดแล้วหมายเลขสองรูปหล่อด้านในดีใจด้วยนะสองคนวิ่ง
Oh my god!
เอ
สองคนสองคนรูปหล่อ
คนละตัวคนละตัว
ฮะ
รูปหล่อได้บัตรบัตรคูปองสีขาวนะสามใบรวมเป็นตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งโอ้โห
ฮะ
รูปหล่อ ไปทำบุญวัดไหนมาเนี่ยเอาไปแค่ไม่เป็นไรนะผู้หญิงนะ
อันนี้เราได้แล้วนะเราได้สองรอบแล้วนะครับผมทุกคน
แล้วแต่โชคแต่ดวงกันนะ
เอาเป็นว่าต่อไปจะได้อะไรหรือเปล่า
เออ เราเป็นโฆษกเนี่ยเราก็เป็นกลางให้บิงโกแจกรางวัลใหญ่ทุกรอบนะรางวัลใหญ่
นี่ฮะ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 นี่คนคนจริง
ยี่สิบบาทสามใบแปดใบสี่สิบบาทครับรางวัลใหญ่
เอาละ
มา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 
พอแล้วพอแล้ว
นะฮะบิงโกเราแพ้
พอพอละ
จ่ายรอบนี้รอบหน้าเล่นฟรี
ไป
จ่ายจ่ายรอบนี้จ่ายรอบนี้รอบหน้าอีกรอบนึง
อ่า
เอาเยอะ
เอาป่ะ
เอาไงเอาแล้วแต่มึงอะ
จ้า
เอาเอาก็ได้เอาก็ได้
โอ้โห
โอเค อีกอีกเยอะอีกสิบสิบ
ไปรางวัลใหญ่นะแจกทุกรอบรางวัลใหญ่ ไม่ไปเรา
แล้วต้องถือ
สองร้อยละ
พี่สาวแม่ คนละหล่อใจดีนะ
อันนี้รอบสามทุกคนอันนี้รอบสามไปตามรอบสาม เมื่อกี้สองรอบได้แล้วนะ
หมายเลขแรกเดินทางไปที่หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวประหยัดไฟต้องเบอร์
ตัวเดียว
เบอร์ห้าครับ
สิบสี่
เบื่อเบื่อ
เขาบอกว่าหมายเลขห้าประหยัดไฟครับที่บ้านไม่เห็น
เบื่อ เบื่อ
อ่าล่ะ
ประหยัดเลยนะ
มีมีกูมี
หมายเลขห้าแล้วไปต่อถึงนั่งรอรอบหน้า เนี่ยเราคน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ประเทศแล้ว
เฮ้ย
ได้แบบ
กระดานไหนไม่มีทาง
เฮ้ยนี่นี่นี่
ที่ไหนเห็นโม่ตัวใหญ่อยู่ด้านหน้านะระวังด้วยครับ
ดู ดูก่อน
มามา
ไปที่สาม
แล้วนะ
ไม่ได้
โอ
เก้ายี่สิบสอ้งยี่สิบสามสามคนวิ่งโแต่ถ้าจะกินอะไรมายกมือสี่คนเลยต้อง
โอ้ไม่ใช่เลขแปดสองอันเลยนะเนี่ย นี่เลขแปดสองอันเลยนี่
เออ
สามคนปากโยกไปไปต่อที่รับที่ปิงมาสาม
เป็นไง
พอแล้ว
คนที่ไปจะตก
มา
เออ
ได้เหมือนกันครับอย่างอย่าง
นี่คือตัวที่พวกเราได้กันครับทุกคนครับนี่ฮะ
หมายเลขสิบแล้วไปต่อ บางกรโดนอุ้มไปแล้ว
โอ้ย
หมายเลขสองหลักหมายเลข
เหี้ย ตอนนี้ก็ตอนนี้พวกเราอะได้
ตรวจสอบพร้อมกันที่
ได้เป็นเอ่อ
แถวนอนแถวบนสิบสามสิบ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
หกเก้าแล้วสิบ
กับอันนี้อะไรไปครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
คนเดียวตัวใหญ่ครับบิงโก คนเดียวคนเดียว
โอ้ยนี่ครับ อุ้ยไอ้นี่มัน
ไม่ต้องแบ่งดุมหล่อตาถึงแม่คนดีนะดุมหล่อ
เฮ้ยกลัวไงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วแวะมาหาเราใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปฮะตอนนี้ตอนนี้เราได้ตุ๊กตาแล้วตึง
จากด้านหน้าเชิญครับเลย
เฮ้ย
หนึ่งตัว
รางวัลใหญ่
กูมือ
ทุกคนนะ
แจกทุกรอบนะสามใบยี่สิบบาท
กูลื่นวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 
แปดใบสี่สิบรางวัลใหญ่
คนครับตอนนี้คนก็
ตัวเล็กยี่สิบตัวใหญ่สี่สิบ
ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีแต่สาวๆสวยๆ
ฮะ
เชิญเลยครับ
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อครับ
มาเลย
ฮะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่เหล็กเยอะมาก
ต้องถือไงอ่ะโอเคไม่คิดเกิดอะไรขึ้น
แม่เหล็กเยอะ ผมผมมาปาแม่นมากเลยนะ
เฮ้ยตะกี้เหมือนแบบบูบาพูดเหมือนมันดูดอ่ะ
เออ
มันดูดเข้าไปเลยอ่ะ
มึงต้องไปแรงๆอ่ะเอา
คือเมื่อกี้เขาบอกว่า เฮ้ยไอรอนนะอันนี้จบแล้วนะ
แล้วขี้โกง มึงท่วงน้ำอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
มึงท่วงอ่ะ
มาทำมาทำอะไรครับมาทำอะไรครับอันนี้มาทำอะไรครับ
เอา
อ๋อยิงตุ๊กตาฮะ นี่นี่ตัวอย่างเห็นป่ะนี่นี่นี่ดู
ยิงยิงโชว์ได้
เออยิงโชว์โอ้
ไปไปห้องไปกลับบ้าน
โอ้ อันนี้ไม่มาไม่มา
ไปไปเลิกเลิกผม แต่นี่เลยเดี๋ยวเอาตาตกตัวเข้า
อ่ะ
ไปกูเอง
โอ้โห มันจบเลย
โอ้เอายัง
อ่า เออหลักอ้ำโอ้
โอ้โห
ย โอ้
โอ้
ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มึงไปแม่นแล้วเนี่ยมึงไปแม่นแล้ว
เข้าแม่งคมกิ๊บเลย
ก็คือตอนนี้พวกเราได้
เราโดนต้มนะฮะไอ้เหี้ยให้ดอกไม่คมมา
ไม่ตอน ตอนที่กูปาเมื่อกี้ก็คือเหล็กมันดูดไอ้ละตายไอ้ลูกโป่งก็คือปาแล้วก็ไม่คมอีก
ได้ คมป่ะ แล้วไง
อุ้ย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 สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทุกคนครับเมื่อกี้นี้จากที่เราได้ไอ้ตุ๊กตา
ได้
กับหมอนข้างอันหนึ่ง
อ่าเราเก็บไปแล้ว
เราก็ได้เอาตุ๊กตากับหมอนข้างไปเก็บเรียบร้อยแล้วทุกคนครับ
อ่าพอแม่งเหนื่อยเราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อ
เดี๋ยวเราไป ใช่แล้วก็คน
เพื่อล่อเหยื่อ
ใช่ถ้าสมมติใครทักเราเหมือนเดิม
อ่าเราเลี้ยง
เราเลี้ยงทุกการเราเลี้ยงครับผม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เขาเรียกว่าใครจะเป็นเขาเรียกว่าผู้ได้รางวัลพิเศษเนี่ยอ่าคือ
อ่า ไป
โอเคครับไปดูกันครับ
โดนเราจะกันเรา
ไม่ตอนนี้เราเจอเขาเรียกว่าขุมทรัพย์พลังพิเศษ
อ้าว
พอเห็นแล้วก็จะกระชุ่มกระชวยหัวใจ
อะไรกิ๊บอูด ไป
สาวน้อยตกน้ำ
เฮ้ย
ยังไงไปดูก่อนนะ
เอา โดน
Please welcome to Lang Marshall.
ครับ ขออะไรลูก
ไอ้
ไม่ไม่
แล้ว
ไม่ตอนตอนตอนนี้พวกพี่ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปซื้อน้ำครับโอเคครับเดี๋ยวเราพาน้องไปซื้อน้ำทุกคนครับ
เอาอะไร
ครับ
อ่า
นี่ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะซาลาปี้
อันนี้เอาเอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
งอเนี้ยเนี่ย อ่า อ๋อได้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 
ได้ใช่ไหม
เอาไหมล่ะ
เออ
เลี้ยงไหวเปล่าแล้ว ครับ
ครับ เดี๋ยวทุกคนโอเคไปครับผมครับบ๊ายบาย
ไปแล้ว
ครับครับ
ไปรถบัส สองคนนะ
นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะมาเล่นเครื่องนี่
อ่ะ
เออกระจอก
มึงมึงไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวกูไม่กลัวอยู่แล้ว
เออ แค่นั้นแหละ
เออแค่นี้คือแบบว่าเบสิก
ดูนะครับมันไม่กลัวนะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวดูว่าไอ้มันจะทำอะไรกูได้เปล่า
เออ
เออเอาไปซื้อไปซื้อเลย
ห้าแถวบอกไปห้าแถวกูสักยันไปแล้ว
เออกูไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
เออ
อ่าไปซื้ออ่ะ
ไปซื้อมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกลับไป
ไปซื้อไปซื้อซื้อ บ๊ายบาย
<laughs> แม่แม่มึงเล่นตอนมึงตั้งท้องมึงด้วย
เออกูเข้าไปเล่นห้องแม่เลย
เฮ้ยเจ๊งจังเลย
เออกูหมุนอยู่ในห้องแม่เลยอ่ะ
บอกเลยทำอะไรมึงไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอนนะผม
ไปดูนะฮะ
โอเคเราดูนะครับ
แล้ว
ไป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 
อะไรฮะ ไปทำ
เด็ก
ต้องเออ แล้วเออ มึงใครดูนะ
เออ
เออแล้วเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ว่าไหวไม่ไหวเหรอ ไหวป่ะ มาทุกคนครับเมื่อกี้ก็ผมกับไอ้ตามเนี่ยก็ได้ไปตะลุยทั้งงาน
ไอ้
ทั้งไปอะไรเรียกก็แจกของเอ้ยไม่ใช่แจกของเลี้ยง
อ่า เลี้ยง
เลี้ยงแต่ว่ามันไอ้ตรงจังหวะที่เลี้ยงเขาเมื่อกี้เนี่ย
เลี้ยงน้ำ อ่า
กดไม่ติดเออมันพลาดไปแล้วก็ไปเห็นบรรยากาศในเล่นเครื่องเล่นเนี่ยก็
พลาด อ่า
ถือว่างานสะพานที่กาญจนบุรีครับก็ถือว่าสนุกนะก็งานยังมีอยู่
ใช่
อ่ะ อี พี หน้าพวกเราจะไปสู่ที่ไหนเจอกันอี
เดี๋ยวกัน
พี ต่อไปครับทุกคนครับนะ
แล้วฝากติดตาม
เพจตามเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่าเดี๋ยวขึ้นข้างล่างนี้ให้อ่าแล้วก็
เจเจอ่า ขึ้นให้ด้วยนะ กับรายการใหม่
ก็รายการใหม่ชื่อชื่อชื่อ
Lazy Funny
ชื่อชื่อรายการหน่อยชื่อรายการ
Lazy Funny
Lazy Funny เป็นรายการเกี่ยวกับอะไร
เปลี่ยนวันเปื่อยๆให้เป็นวันป่วนๆ
อ่านะฮะก็อย่าลืมติดตามตามเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยทุกคนอย่างวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
อ่า โอ้
นะฮะเจอกันใหม่ อี พีหน้า
สุดจริงคลิปนี้
อีพีนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บายบาย